ละครสั้น FC เรื่อง ตามหาคุณลุงซานต้า หายไปไหนนะ เดือนนี้ก็เงียบเหงาเหมือนเดือนก่อนๆ เพราะว่าคุณลุงซานต้าของเราหายไปตั้งแต่หลังวันคริสต์มาสของปีที่แล้ว คุณลุงซานต้าหายไปไหนกันนั่นเนี่ย หายไปเป็นปีๆแล้ว ใกล้คริสต์มาสแล้วด้วย ทำไมยังไม่รีบกลับมาอีกนะ รู้ไหมเนี่ย มีคนเขาคิดถึงมาก คิดถึงสุดๆไปเลย เราได้มารับหน้าที่ เป็นกวางของลุง ปีนี้ก็เข้าปีที่2แล้วนะ ถึงจะเริ่มเป็นกวาง แต่ฉันก็มีหัวใจนะ คุณลุงหายไปไหนเนี่ย คุณลุงคะ คุณลุงซานต้า ฉันคิดถึงคุณลุงค่ะ คุณลุง อยู่ไหนคะเนี่ย คิดถึงจะตายอยู่แล้ว ปล่อยให้กวางน้อยตัวน้อยๆ อยู่ที่นี่คนเดียว เหงานะ แล้วฉันจะไปตามหาคุณลุงที่ไหนได้ <laughs> เธอน่าสงสารจังเจ้ากวางน้อย มานี่สิ ฉันจะบอกให้ว่าลุงเขาไปไหน เธอเพิ่งมาใหม่คงไม่รู้สินะ ว่าคุณลุงเขาหายไปไหน คุณลุงเขาไม่อยู่นี่หรอก วันคริสต์มาสคุณลุงเขาถึงจะมา เข้าใจไหม เฮ้ย ไม่ต้องเสียใจไปหรอกน่าฉันอยู่ทั้งคน เธอก็เล่นกับฉันไปสิ ไม่ คุณลุงอ่ะทั้งน่ารัก ใจดี ฉันต้องไปหาคุณลุง ฉันไปหาคุณลุงก่อนนะ หยุดเลย หยุดความคิดนั้นเลย ไอ้กวางโง่ จะไปหาทั้งสภาพอย่างนี้เนี่ยนะ เธอรู้เหรอลุงไปไหน ลุงเขาไปอยู่โลกมนุษย์ เฮ้ย เธอเป็นกวางคงไม่เข้าใจสินะว่าโลกมนุษย์คืออะไร ฉันน่ะเคยไปโลกมนุษย์หลายครั้งแล้วร้องไห้ทำไม ถ้าอยากไปแล้วก็ อ้อนวอนฉันสิ ฉันจะบอกวิธีไปให้ ได้โปรดพีซอยากไป ฉันอยู่ที่นี่มา100 กว่าปีแล้ว อยู่นานมากๆ ตั้งแต่รุ่นทวดของทวดของทวดของทวดแล้ว ฉันจะทำให้ความฝันของเธอเป็นจริง ในฐานะที่ฉันเคยไปเที่ยวเมืองมนุษย์มาแล้ว อะ หลับตาลงสิจ้า หลับตาเลย แล้วฉันจะทำให้เธอได้ไปที่นั่นสมใจ หลับตาเลย หลับตา โอเค แค่นี้ก็เสร็จแล้ว ลืมตาได้ ลืมสิยะ ฉันบอกให้ลืมตาไง ฉันมองอะไรไม่เห็นเลยอะฉันมองอะไรไม่เห็นเลย แกฉันเหรอเนี่ยฮะ เออโทษทีท่องคาถาผิดไปหน่อย พอดีว่าฉันไม่ค่อยได้ใช้นะ <laughs> ขอโทษด้วยก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันท่องคาถาใหม่ก็แล้วกันนะ เธอจะได้มองเห็น นี่แหละ นี่ หยุดก่อนมันไม่ใช่แค่นั้น ไหนเจ้าหูของเธอ นี่ รอฉันด้วย เอาฉันไปด้วยสิ เอาฉันไปด้วย ไหนบอกว่าเคยไปแล้วไง เพราะฉะนั้นฉันจะไปคนเดียว จริงสิ ขับไม่เป็นนี่นา ฉันไปก่อนนะ ถึงฉันจะเพิ่งอยู่กับลุงซานต้าไม่นาน แต่ฉันก็คิดถึงมากเลย ไปดีกว่า ไปแล้วนะ คาถาฉันมีไม่เยอะ แต่อย่างน้อย ฉันก็ลอยได้ <laughs> อยู่ที่โลกมนุษย์เหรอ รอฉันด้วยนะคะ คุณลุง ฉันจะต้องตามหาลุงให้เจอแน่ ฉันจำลุงได้แม่น ลุงใจดี น่ารัก นี่เหรอ ที่เขาเรียกกันว่าโลกมนุษย์ ว่าแต่ ฉันจะไปตามหาลุงที่ไหนดี ดูแล้วมันกว้างมากเลยนะเนี่ย ลุงคะ ลุงอยู่ไหนคะเนี่ย ลุงซานต้า ลุงซานต้า หายไปไหนนะ นั่นอะไรนะ เอ้ย น่ากลัวจัง เฮ้ย ฉันจะไปตามหาลุงที่ไหนนะ ไม่สิ ฉันมีจมูกที่ยอดเยี่ยม ฉันต้องได้กลิ่นคุณลุงซานต้าแน่ แต่ตอนนี้จมูกฉัน <sighs> ไม่ได้กลิ่นแบบนั้นแล้ว คุณพี่คะ พี่ รู้จักคุณลุงซานต้าไหมคะ ฉันมาตามหาคุณลุงซานต้านะคะ รู้จักไหมคะ คนหายหรอกเหรอ สงสัยจะเป็นคนบ้า นู่นไง ตรงนั้นน่ะ เขาเรียกว่าสถานีตำรวจ ไปสิ ไปตามหาที่นั่น เผื่อจะเจอ ที่เนี่ยน่ะเหรอ ที่นี่ ขอโทษนะคะ ฉันมาตามหาคุณลุงซานต้านะคะ คุณลุงซานต้าอยู่ที่นี่หรือเปล่าคะ ตามหาคนหายด้านในเลยจ้า ลุงซานต้า ซานต้า ซานต้าคลอสมันเหรอ โอ้ย จะตามหาเจอไหมเนี่ย ขอโทษนะคะ ฉันมาตามหาคุณลุงซานต้านะคะ คุณลุงซานต้าอยู่นี่หรือเปล่าคะ ลุงซานต้า ลุงซานต้า ลุงซานต้าคลอสนั่นเหรอ เฮ้ย จะหาเจอได้ยังไง ตั้งแต่เกิดมาฉันยังไม่เคยเจอเลยนี่นา ว่าแต่ลุงเขาหายไปไหนล่ะฮะ ฮะ หายไปไหน เอ้ย สงสัยจะรักคุณลุงซานต้ามากละสิ จนเก็บไปฝัน แล้วเพ้อขนาดนี้ ถ้าฉันเจอแล้วฉันจะบอกแล้วกันนะ ตอนนี้ เขาคงไปทำงานอยู่แหละมั้ง อย่างนั้นหรอกเหรอคะ คุณลุงซานต้า มีงานนอกจากวันคริสต์มาสด้วยเหรอคะเนี่ย เพิ่งรู้นะเนี่ย คุณลุงซานต้าทำงานอะไรล่ะ อยู่ไหนกันนะ คุณลุงคะ คุณลุงอยู่ไหนเนี่ย โอ้ย หิวจัง ที่นี่ ไม่มีหญ้าอร่อยอร่อยให้กินเลยเหรอ คุณลุงอยู่ไหนนะเนี่ย คุณลุงคะ เหมือนฉัน จะได้ยินเสียง ไม่ใช่หรอกมั้ง คงจะหูฝาดไป ใกล้วันคริสต์มาสแล้ว ฉันจะต้องกลับ แต่ตอนนี้ยังไม่ถึง ฉันขอเรียนหนังสือ และใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ก่อนก็แล้วกัน ลุงซานต้า อยู่ไหนคะเนี่ย หาตั้งนานแล้ว ไม่เจอ เอ๊ะ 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 นั่น คุณลุงซานต้านี่นะ คุณลุงซานต้าคะ คุณลุง คุณลุง เจอแล้ว ในที่สุดก็เจอแล้ว คุณลุงคะ คุณลุง จริงด้วย คุณ ใช่หรือเปล่าเนี่ย คุณลุงซานต้าต้องมีหนวดสิ คุณ ใช่คุณลุงซานต้าหรือเปล่า ใช่หรือเปล่าคะ ฉันเหมือนจะได้กลิ่น แต่จมูกตอนนี้ไม่ดีเลย คุณลุง ใช่คุณลุงซานต้าหรือเปล่าคะ ฉันว่าเธอจำคนผิดแล้วนะ ฉันไม่ใช่ลุงซานต้า นั่นเธอกอดฉันทำไมเนี่ย อีกวางน้อย ตามฉันมาถึงที่นี่เลยเหรอเนี่ย มาได้ยังไงกันนะ ฉันบอกให้เฝ้าอยู่ที่นู่นนี่เล่า คุณลุงซานต้า ไม่ใช่หรอกเหรอ จมูกฉันทำงานผิดพลาดเหรอเนี่ย ไม่ แต่ก็คล้ายอยู่นะ คุณลุงคะ ยายลูกกวางติงตอง ฉันนี่แหละลุงซานต้าของเธอ แค่นี้ก็จำไม่ได้ สงสัยฉันจะหล่อขึ้นนะสิ แกล้งสักหน่อยดีกว่า อยู่ที่นี่ไปก่อน เดี๋ยวก็คงจะกลับไปเองนั่นแหละน่า คุณลุงซานต้า ไม่ใช่หรอกเหรอ แล้วฉันจะไปตามหาคุณลุงซานต้าจากที่ไหนเนี่ย แล้วคืนนี้ ฉันจะนอนที่ไหน จริงสิ ฉันยังกลับไม่ได้ ทำไมเจอลุง หวังว่า เธอคงจะกลับไปแล้วนะ ยายลูกกวางตัวยุ่ง เฮ้ย ไปดูหน่อยก็แล้วกัน ยุ่งจริงๆเลย อีกกวางน้อย อะไรกันเนี่ย เธอยังไม่กลับอีกเหรอ เดี๋ยวก็ได้แข็งตายพอดี เฮ้ย หลังจากที่พ่อแม่ของเธอได้ตายไป ฉันก็รับเธอ มาเป็นกวางของฉัน แต่ฉัน ให้เธออยู่ที่นู่นนี่นา ตามฉันมาทำไมกันเนี่ย น่าเบื่อชะมัดเลย อีกกวางตัวน้อย นี่ ยังอยู่ตรงนี้อีกเหรอ เดี๋ยวก็ได้แข็งตายพอดี กลับบ้านไปได้แล้ว เกี่ยวอะไรด้วย ฉันมาตามหาคุณลุงซานต้าของฉัน ฉันคิดถึงคุณลุงซานต้ามากๆเลย นาย ก็เหมือนคุณลุงซานต้า แต่ว่าไม่มีหนวด นี่ ขอร้องล่ะกลับมาก่อน นาย ใช่คุณลุงซานต้าหรือเปล่า ใช่ ใช่จริงๆด้วย คุณลุงซานต้าคะ คุณลุง เอาฉันกลับไปด้วยนะคะ นะคะ หืม ขอบคุณนะคะ คุณลุง ก็ยังใจดีเหมือนเดิมนะคะเนี่ย ใครบอกว่าฉันใจดี เพราะเธอเป็นตะคริวลุกไม่ได้ต่างหากล่ะ ขืนพูดมาก จะโยนทิ้งไว้ตรงนี้แหละ ฉันบอกให้เธออยู่ที่นู่น ตามมาที่นี่ทำไมฮะ วันที่ 24 ฉันก็จะกลับแล้ว คุณลุงใจร้ายจังเลยนะคะ ทิ้งฉันไว้ที่นู่นตั้งนาน ฉันคิดถึง ฉันก็เลยต้องมาหา ฉันจะบอกว่า ถ้าคุณลุงไปไหน เอาฉันไปด้วยนะคะ ฉันไม่อยากอยู่คนเดียวอีกแล้ว นะคะลุง นะคะ เดี๋ยวกลับพร้อมกันก็ได้